ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวช่องสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เก็บเงิน หนึ่งหมื่น ไว้ในบัญชีจะโดนยึดคืนไหม หลายคนถามมาเพราะว่าหลายคนได้เงินหมื่นแล้ว แต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่หมดในหนึ่งวันนะครับ อยากจะบอกว่าเงิน หนึ่งหมื่น เนี่ยถ้าหากว่าอยู่ในบัญชีของคุณแล้ว ไม่มีการยึดคืนเหมือนเงินในบัตรสวัสดิการเนาะ อย่างบัตรสวัสดิการเนี่ยถ้าเงินที่อยู่ในบัตรหากคุณไม่ได้ใช้ภายในเดือนนี้เนี่ยเขาจะยึดคืนนะครับไปให้ทางรัฐบาลเหมือนเดิมแต่ถ้าหากว่าเงิน หนึ่งหมื่น เนี่ยที่คุณได้มาแล้วในบัญชีตอนนี้เนี่ย ต่อให้คุณไม่ใช้เก็บไว้ข้ามวันข้ามเดือนหรือข้ามปี มันก็คือเงินในบัญชีของคุณ เพราะฉะนั้นจะไม่โดนยึดแน่นอน แล้วหลายคนถามว่าอ้าวแล้วที่บอกว่าจะมีการยึดเงินคืนว่าเราไม่ประสงค์จะรับเงินคืออะไร คือคนที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่สำเร็จนะครับสำหรับคนที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือคนที่เป็นผู้พิการไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการหรือว่าไม่ได้ไปต่ออายุบัตรผู้พิการใหม่ตรงนี้ จะไม่ได้รับเงินนะครับ ซึ่งเขาจะโอนรอบเก็บตกให้ในเดือนตุลาพฤศจิกาและธันวา ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่สามารถแก้ไขข้อมูลในการโอนเงินได้สำเร็จภายใน ยี่สิบสอง ธันวานะ รัฐบาลก็ถือว่าคุณไม่ประสงค์รับเงินก็จะยึดเงิน หนึ่งหมื่น คืนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่จะโดนยึดเงินคืนเนี่ยคือโอนไม่สำเร็จ ส่วนคนที่ได้รับเงินเข้าบัญชีแล้วเงินจะอยู่ในบัญชีตลอดนะครับ จนกว่าคุณจะใช้หมด แต่ถ้าคุณไม่ใช้คุณก็เก็บไว้ได้ ไม่มีการยึดคืนแน่นอนตอบเคลียร์ชัดนะ ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตาม และกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ